สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามในเพจนี้นะครับ ผู้ที่สนใจเรื่องของงานบริการทางด้านวิชาชีพช่าง และผู้รับบริการ ผู้ที่ต้องการประกอบการธุรกิจขนาดเล็ก ผู้ที่ต้องการร่วมลงทุน เราจะมีสาระดีๆมานำเสนอ ให้แง่คิด และมุมมองต่างๆมากมาย ขอให้ติดตามและกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอ และนำสาระดีๆ มาแบ่งปันกันและกันนะครับ ขอได้รับความขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ